FC นี่เจ้าพ่อคุมฝูงไม่ยุ่งกับใคร เดี๋ยวมันกัดแล้วนะหนูไอ้เนี่ย ไอ้นักเลงใหญ่นี่ เก่งนะไอ้ดำนะ ฮะ เก่งนะดำ เก่งยังเหรอ นั่งโปกยานเชียว ใครใกล้ไม่ได้ FC จะกัดเขา ไปแล้ว เดินไปแล้ว นี่มันเก่งนะเนี่ย มันก็จะคุ้นอยู่เนี่ย ไอ้ดำอะ ยัง แท็ก ดำ ปั๊บ แท็ก น้ำแล้ว เอามา เอามา แท็กมา เออ ขึ้นมา ขึ้นไปแล้วนะ มาขึ้นไปเมื่อกี้ เร็วๆ อ๋อ ขึ้นไปแล้ว เฮ้ย แท็กเนี่ย